จุฬาอาสาช่วยสภากาชาดนะคะซึ่งเป็นงานที่จุฬาเนี่ยได้ร่วมมือกับสภากาชาด
ครับผม ครับ
มาจัดงานดีๆอย่างนี้เป็นงานการกุศลด้วย
ใช่ครับผมก็คืออย่างงานกาชาดพวกเราอาจจะคุ้นเคยนะครับผมเพราะว่าพวกเราแต่ละคนก็อาจจะเคยไปนะครับผมแล้วก็อย่างพวกเราก็เคยไปนะฮะแล้วตอนนี้ก็ได้มาจัดอยู่ในจุฬาครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากครับเพราะว่างานนี้แทนที่ว่าพวกเราจะมาสนุกแล้วพวกเรายังได้สมทบทุนนะครับให้กับสภากาชาดด้วยครับผม
ใช่ค่ะก็มีทั้งช็อปชม
ใช่แล้ว
ชิมด้วยแล้วก็อิ่มความรู้ด้วยค่ะก็
ชิมอิ่มความรู้ด้วยครับ
ใช่ค่ะก็คือมีการช้อปปิ้งสินค้าราคาถูกเนาะลดราคาพิเศษเลยแล้วก็มีชมโชว์ต่างๆที่แบบจุฬาจะเตรียมมา
ครับผม ครับ ครับผม
ใช่
แล้วก็มีชิมอาหาร
และชิมก็ร้านอาหาร
อร่อยอร่อยจากสี่ภาคเลยทั้งสี่ภาคเลยอ่ะ
มีอะไรนะ ที่เขาบอกอะไรนะ
ขนมทองพลุ
ทองโล
อืม
ครับผมแล้วก็อิ่มความรู้นะฮะก็คือเราจะมี
นะคะ
CU Open House ครับผมก็จะเปิดให้ทุกคนได้มีความรู้ได้เข้ามาได้เหมือนแบบว่ามาลองสัมผัสกับวิชาในจุฬาอย่างนี้ด้วยครับผม
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็มีการแข่งขันตอบปัญหาด้วยแล้วก็มีแข่งขันอะไรนะสุนทรพจน์ใช่
ใช่ครับ สุนทรพจน์ครับ
ใช่ซึ่งจะมีรางวัลจากพระเทพ
ค่ะ
สมเด็จพระเทพครับผม
ด้วยนะคะใช่
ใช่ สอยดาวด้วยค่ะโอ้ยตอนเด็กๆ
ดาวมีแน่นอนมี
ครับผม
ชอบมากค่ะ
อยู่แล้วนะคะ
ครับเป็นอะไรที่สภาของกาชาดเราต้องมีอยู่แล้วครับผมงานนี้
ใช่ค่ะก็คืองานจะมีขึ้นในวันที่ 14 ถึง 20
ครับกรกฎา
กรกฎาคมนี้
ครับผม
10:30ถึง3 ทุ่มค่ะ
ใช่ครับผม คือจะบอกว่าพวกเราจะมาพวกเราอยากมาร่วมงานในฐานะคนที่มาร่วมครับผมพวกเราก็อยากจะมาในงานที่ว่าพวกเราก็เคยคุ้นเคยตั้งแต่เด็กนะครับผมแล้วก็งานนี้เป็นอะไรที่เราได้ทำบุญด้วยครับผมก็
ใช่
ใช่
รู้สึกดีใจมากครับถ้ามีโอกาสจะมาแน่นอนครับ
ค่ะ
ค่ะก็ยังไงก็มาทำบุญร่วมกัน
ใช่ครับ
ก็อาจจะเจอพวกเราสามคนอยู่ในงานเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ได้ครับอ่ะพี่นนท์
อานนท์ยูถาปัดค่ะ
ครับถาบัตรกั้งอยู่อักษรภาคอินเตอร์ครับ
ค่ะแบมบี้อยู่นิเทศภาคอินเตอร์ค่ะ
ครับผม
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เจอเลย
แต่ว่าจริงๆก็มีแบบว่าเดินโฉบๆบ้างนะแต่ว่าใช่อย่างกั้งกับพี่โนตจะใกล้กันหน่อยไงแต่ว่าอย่างของพี่แบมบี้คืออยู่คนละฝ้ากกัน
จริงเหรอ
<laughs> ใช่สิ
อ่าแต่เราจะเดินเดินเจอกันที่สยามอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ข้างนอก ได้ค่ะ
<laughs> ครับผม
โอ้ยเรื่องจบก่อนจบหลังอย่าเพิ่งพูดเลย
<laughs> อ่ะตอนนี้ปีอะไรบ้าง
<laughs> ปีสี่ค่ะ
ปีสี่
ปีสาม
ครับกั้งก็ปีขึ้นปีสามครับผม ก็จบไล่เลี่ยกันครับสาธุครับ
ค่ะใกล้ๆกัน สาธุ
ค่ะใช่วันนี้หน้าสดนิดนึงไม่ค่อยสบายค่ะใช่
<laughs> ครับ ครับ ก็
เป็นกำลังใจให้โน้ตขอให้หายไว
เป็นกำลังใจให้มากครับผม
ทันไปสอยดาวแน่นอนนะคะใช่
ทันครับไปสอยดาว
ๆ <laughs>